ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปเที่ยวพักกายพักใจ แต่กลับต้องน้ำตาซึมเมื่อถึงสนามบินพี่น้อง เกิดอะไรขึ้น บอสบิ๊กพ่อบิ๊ก เจออะไรเจอเซอร์ไพรส์อะไร ที่สนามบิน ถือว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนหย่อนใจ เติมพลังบวกให้กับเจ้าของสำหรับบอสบิ๊ก ค่ายโตเกียวมิวสิก ได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกับน้องนาริตะนะครับผม ซึ่งบอสบิ๊กก็ถือว่าเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายเนาะ ปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัวคนรัก ปัญหาเรื่องการเรื่องงานเรื่องวง ทางเพจข่าวคนลูกทุ่ง ได้เอาเนื้อหาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์บนเฟซบุ๊ก ฝุ่นหายตลบจากข่าวดราม่าเรื่องครอบครัว ล่าสุดบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ประกาศดูแลค่ายโตเกียวมิวสิกด้วยตนเอง ขอพักกายพักใจพาลูกสาวนาริตะบินเที่ยวเกาะมัลดีฟส์ งานนี้บินจากไทย สี่ ชั่วโมงถึงสนามบิน มัลดีฟส์ ก็โดน เอฟ ซี เซอร์ไพรส์ มีกลุ่ม เอฟ ซี กลุ่มใหญ่ต้อนรับอย่างอบอุ่น ทำเอาบิ๊กน้ำตาซึม ขอไปพักกายที่ต่างประเทศก่อนกลับมาลุยงานค่ายโตเกียวมิวสิก เขาไม่ได้เรียกว่าไปเที่ยวนะครับ เขาเรียกว่าเปลี่ยนสถานที่เลี้ยงลูก เดินทางไปเกาะในฝันมาถึงสนามบินประเทศมัลดีฟส์ เดินทางออกจากประตูตกใจมาก มีคนพูดภาษาไทย กรี๊ดกร๊าดว่าพ่อบิ๊กและนาริตะมาแล้ว ผมก็ตกใจงงๆ สรุปพี่ๆ เอฟ ซี มาจากหลายๆแห่งมาต้อนรับที่สนามบินมัลดีฟส์ น้ำตาซึมเบาๆ ขนาดมาถึงประเทศมัลดีฟส์ก็ยังโดน เอฟ ซี เซอร์ไพรส์สนามบินงงมากซึ้งใจ เกิดมาเป็นคนก็ไม่เคยขึ้นเครื่องบินลอยน้ำ นาริตะก็กล้าๆเก่งๆ ที่เกาะมัลดีฟส์สวยมาก สวยเหมือนในนิยาย นาริตะชอบมากๆ อีกอย่าง เอฟ ซี ก็มีลุ้นพ่อบิ๊กแม่แพรวคืนดีกันเร็วๆนี้ เมื่อเย็นวันนี้พ่อบิ๊กได้วิดีโอคอลหาแม่แพรวพูดคุยรีวิวเกาะมัลดีฟส์ให้ฟังอีกด้วย มัลดีฟส์เป็นประเทศที่สวยงามกระฉ่อนโลก พื้นที่ประกอบด้วยหมู่เกาะปะการังจำนวนมากในมหาสมุทรอินเดียและตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดียและประเทศศรีลังกานั่นเอง ถือว่าไปพักผ่อนไปเปลี่ยนสถานที่เลี้ยงลูกในครั้งนี้ กะถือว่าใจฟูมาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปลื้มขอบคุณน้ำใจความเป็นห่วงของ เอฟ ซี ต่างประเทศ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศมาให้ความต้อนรับที่สนามบินให้ความอบอุ่นแก่พ่อบิ๊กแก่น้องนาริตะ ถือว่าการไปในครั้งนี้ ถือว่าจะเป็นการชาร์จแบตที่ได้แบตอย่างเต็มที่ แล้วก็สิกลับมาลุยงานสร้างงานต่อครับผม ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเป็นคนเก่งคนขยันอยู่แล้ว ไปชาร์จแบตเต็มพลังกะสิกลับมาลุยงานให้มันเต็มที่ ลุยงานของตัวเองบ่ว่าสิเป็นงานค่ายเพลง งานรับรีวิวโฆษณาสินค้า หรือรวมไปถึงการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังนะครับผมของกังนัมคลินิก เซ็นสัญญาหนึ่งปีเต็มกับการเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผม ถือว่าหน้าตาก็ดี เว้าก็เก่ง คนรู้จักก็หลาย เอฟ ซี แฟนคลับแฮ่งหลาย บ่ว่าสิเลือกเดินเส้นทางใดสำหรับพ่อบิ๊ก กะสิมี เอฟ ซี แฟนคลับ รอติดตาม รอให้กำลังใจอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเก่งแล้วเพิ่นก็เป็นคนที่ทุกคนรู้จักมาหลายปีแล้ว เพิ่นเริ่มเฮ็ด YouTube มาเนี่ย เจ็ดแปด ปี ทำเพจ Facebook อีก สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ตั้งแต่ที่อยู่ต่างประเทศ จุดเริ่มต้นก็คือไปอาศัยอยู่กับแม่ที่ประเทศฟินแลนด์ แล้วก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเป็นช่วงวัยรุ่น ก็เป็นคนเว้าเก่ง คนเว้าม่วน ก็เลยลองเฮ็ด YouTube เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังออกมา การใช้ชีวิตของเจ้าของพอได้เว้าพอได้หัว ถ้าบ่เว้าบ่เฮ็ดมันก็เครียดมันก็เบื่อ พอเฮ็ดแล้วเหมือนกับว่ามันมาถูกทาง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จับถูกจุด สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ เอฟ ซี แฟนคลับเริ่มรู้จักเริ่มติดตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาอยู่ไทยได้รู้จักกับแพรวพราวแสงทองก็พากันหาพากันสร้างจนมีซุมื้อนี้ได้ มันก็เลยเป็นผลของการว่าจะทำอะไรต่อไปนี้ก็สิมี เอฟ ซี แฟนคลับ คอยเบิ่งคอยแยงคอยติดตามให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่เรื่อยๆ ทางด้านของค่ายเพลงพ่อบิ๊กเองก็ค่ายโตเกียวมิวสิกเป็นค่ายเพลงที่แบบว่าส่วนมากมีแต่เยาวชน มีแต่เด็กน้อย มีแต่เด็กน้อยอายุสิบกว่าปีบ่เกินยี่สิบปี มีฮอดคุณครู มีฮอดนักเรียน เป็นศิลปิน เป็นนักร้องในค่ายโตเกียวมิวสิก ถือว่าเป็นค่ายเพลงแบบใหม่แบบสับของวัยรุ่น เพราะว่าศิลปินก็มีแต่รุ่นน้อยรุ่นเยาว์ เป็นการปั้น เป็นการสร้าง เป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จริงๆ ตั้งแต่น้องเพลงพิมรดาเป็นศิลปินคนแรกของโตเกียวมิวสิก ปล่อยเพลงออกมา เอฟ ซี แฟนคลับก็ติดหลายแรง เอฟ ซี แฟนคลับเอาไปร้อง เอาไปเปิด เอาไปเต้นกันสนั่นหวั่นไหวสำหรับฮอยใจบั้งไฟแสน เป็นซิงเกิลแรกสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิก แล้วก็เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องเพลงพิมรดา น้องเพลงพิมรดาก็ถือว่าดังปังกระฉูดแรง เปิดโตมาแค่บ่กี่มื้อ เอฟ ซี แฟนคลับรู้จักหลาย แล้วก็ให้ความสนใจเพราะว่าน้องเป็นคนที่น่ารัก น้องเพลงนี่เป็นคนที่น่ารัก เอฟ ซี ก็ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดี สนับสนุนกัน ไปออนทัวร์เดินสายกับค่ายแสงทองฟินแลนด์ เอฟ ซี แฟนคลับก็แฮ่งติดแฮ่งตาม แฮ่งมอบน้ำใจมอบมาลัยต่างต่างให้ทางน้องเพลงพิมรดา แล้วก็ดังบ่ดังพี่น้องได้ไปทำเพลงคู่กับแม่จินตหราพี่น้องเอ้ย ความปังความดังของค่ายโตเกียวมิวสิก พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยให้การต้อนรับดีแรง ไปเฮ็ดเพลงคู่กับแม่จินตหรา แม่จินตหราก็เทิงญ้องเทิงเว้า ญ้อง ชม ปลื้มแรงพี่น้องผลงานเพลงออกมาได้ดี ทำการปล่อยเพลงไปแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับก็แชร์ก็เชียร์ ปั่นยอดวิว ถล่มยอดวิวให้มันปังให้มันดัง ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของค่ายโตเกียวมิวสิก วันที่สามมีนานี้ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มปิดไลฟ์สด เป็นการเปิดวง เปิดโชว์สตรีมมิ่งครั้งแรกของโตเกียวมิวสิก พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดที่บ่ทันได้มีบัตรบ่ทันได้ซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มปิดไลฟ์สดฟ้าวไปซื้อเด้อครับผม สิบ่ได้พลาดความมันความสนุกของโตเกียวมิวสิก